นี่นะครับเป็นเกวียนครับ เกวียนโหสุดยอดเลยอยู่ในวัดยางปูนะครับ เป็นโรงเรียนยางปูด้วยเนาะเป็นเกวียนสมัย โบราณนะครับ โหคลาสสิกมาก สุดยอดเลย ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านยางปูเนาะเราจะไป ดูโรงเรียนเนาะโรงเรียนวัดยางปูนะครับว่ามีอะไร ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ วัดยางปูนี้เป็นสถานที่ศึกษา เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะมีนักเรียนอยู่เป็นนับร้อยๆเลยนะถ้าเป็นช่วงปกตินะแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นโรคโควิดอย่างนี้ก็น่าจะไม่มีการ เปิดนะคงจะปิดไปแล้วล่ะแต่ว่า รอให้โควิดหายแล้วก็คงจะกลับมาเรียนนะตอนนี้เราก็มีการ จะไปดูนะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเนาะ เป็นเส้นทางไปที่ยางปูตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราคิดจอด ตรงนี้ เป็นวัดด้วยนะครับเป็นวัดด้วยเป็นโรงเรียนด้วยเนาะเขาเขียนว่า จองยางปูนะครับ เป็นภาษาไทยเลยเป็นจองยางปูนะปี2561ปีไต อันนี้ จะซะอ๋อจะซะ2เหง561อันนี้ก็เป็นปีเนาะอันนี้ก็วันนั้นใครดูเข้าใจก็ดูไปแล้วกันเนาะ อันนี้ นี่เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะครับมาถึงที่โรงเรียนเนาะ เมื่อก่อนนี้เคยมา จะมีนักเรียนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะมีเป็นหลายร้อยเนาะ นี่ก็มีสหายมีอะไรก็มาเรียนอยู่ตรงนี้นะใครที่เรียนจบตรงนี้ไปก็ เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า Seem Hug มาเรียนตรงนี้หรือเปล่านะครับวันหน้าจะถามแกดูก่อน Seem Hug รักเธอนะก็ช่อง YouTube Seem Hug รักเธอ Seem Hug นั่นเลยเนาะ Seem Hug ก็น่าจะจบมาจากตรงนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเคยได้ยินมา นี่ก็เป็นโรงเรียนยางปูเนาะก็จะมีนักเรียนนะครับนักเรียนอะไรก็เรียนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นโรงเรียนเป็น โรงเรียนอะไรอยู่ตรงไหนนี้อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ มาดูรอบๆก่อนเนาะ ก็ขออนุญาตเนาะเจ้าถิ่นทั้งหลายนะครับ ก็มีความตั้งใจอยากจะ เผยแพร่วัฒนธรรมเฉยๆเนาะการเป็นอยู่แล้วก็นี่เป็นโรงเรียนเนาะ นี่ก็เป็นโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการชอบในการศึกษาในโรงเรียนอะไรอยู่นี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักของนักเรียนเนาะ นักเรียนนักศึกษา ตรงนี้เป็นที่พักนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พักเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นที่พักเนาะ อันนี้สงสัยน่าจะเป็นที่พักหญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันจะแบ่งกันนะ อันนี้เป็นที่พักของหญิง แล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นห้องเรียนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่พักของผู้ชายอย่างนี้นะครับ ก็ในนี้เป็นวัดเนาะ เป็นวัดแล้วเป็นโรงเรียนโซนนี้ก็เป็นที่เรียน เป็นที่เรียนด้วยที่พักด้วยเป็นวัดด้วยเนาะ มีนักเรียนอยู่ประมาณหลายร้อยนะครับ อยู่ในนี้เมื่อก่อนตอนที่เปิดนะช่วงโควิดไม่มานะครับ ก็นอนอยู่ในนี้กินในนี้ทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นระบบการเรียนการสอนเลย แล้วก็เรียนแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนั้น เขาจะเรียนคอร์สละ1 ปีนะครับ เข้มงวดมากนะครับ เรียนทั้งวันทั้งวันเนี่ยมีแค่พักเป็นช่วงๆเท่านั้นที่เหลือก็เรียนทั้งหมดเลยนะครับ ตอนกลางคืนก็เรียนนะถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระวิหารเนาะ เป็นพระวิหารนะครับ นี่ก็เป็นพระวิหารเนาะ เป็นพระวิหารแล้วก็มี อันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ เป็นต้นมะพร้าวแล้วก็มีรังนกกระจาบ นกกระจอกฟ้านะครับ มีอยู่2แบบ นกกระจอกฟ้าก็ว่าก็เรียกนะ นกกระจาบก็เรียกนะครับ อยู่ข้างบนเนาะ ที่วัดบ้านกาดสมบูรณ์ก็เอารังมาติดตั้งเอาไว้อยู่ เอามา มัดกับต้นไม้ ผูกกับต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นที่พักของสามเณรอะไรทั้งหลาย นี่ก็น่าเป็นที่พักของ เป็นกุฏิเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็มีด้วยนะ เป็นเกวียนนะครับ เป็นเกวียนสมัยก่อนเนาะ ปัจจุบันก็หาดูยากแล้วล่ะ ตรงนี้เสียดายไม่มีโคนะ เอาโคมาใส่ตรงนี้ นี่นะครับ โคใส่ตรงนี้เลย นี่ สุดยอดเลยนะครับ ในสมัยก่อนก็ใช้แบบนี้เนาะ ในการสัญจร ในการขนของไปตลาดไปนั่นไปนี่ทำอะไร ก็ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้เนาะ เป็นเกวียน ก็ขอสุขสวัสดีเจริญพรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดยางปูนะครับ หรือว่าโรงเรียนยางปูด้วยเนาะ ก็มีนักเรียนเป็นร้อยๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้โควิดมาก็ปิดไปเนาะ น่าสนใจมากครับ ในวัดนี้มีเกวียนด้วยนะครับ โห หาดูยากแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นเกวียนที่ ดูแล้วก็ยังสมบูรณ์เนาะ มีเบรกมีอะไรด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเบรกนะ ถ้าใครยังไม่รู้เนาะ ถ้าเวลาขับไปขับไปใช่ไหม เวลาเราจะจอดรถอย่างเงี้ย เราก็จะเบรกอย่างเงี้ย ก็จะมี เหล็กโซ่เหล็กอยู่ตรงนี้มาดูนะ จะมีโซ่เหล็กอยู่ตรงนี้ เขาก็จะ ดึงข้างหน้าดึงข้างหน้ามันก็จะมาอย่างนี้เห็นไหมดู อ้าว อันนี้หลุดละ เก็บเข้าคืนเอาไว้ข้างบนเนาะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะไป ดันกับล้อของรถเนี่ยให้มันเสียดสีกันอย่างนี้แล้วก็มันก็จะเป็นเบรกนะครับ ก็จะเบรกไว้อย่างนี้ถ้าเราไม่อยากเบรกเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้มันก็จะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเบรกแล้วก็โซ่เนี้ยก็ทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลยครับมันก็จะเบรกเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูรอบๆเนาะ ก็เป็นแบบนี้ นี่ เวลา นั่งไปเนี่ย เขาก็จะนั่งตรงนี้ก็ได้เอาอะไรมาแล้วก็นั่งตรงนี้ขาก็หย่อนลงตรงนี้นะครับขาหย่อนลงตรงนี้แล้วก็เอาโคเนี่ยบัวเนี่ยใส่สองตัวตรงนี้แล้วก็มีไม้แล้วก็ต่อยๆถ้าจะไปข้างซ้ายเขาก็จะตีข้างขวามาข้างซ้ายนิดหนึ่งแล้วก็ดึงเชือกนิดหน่อยก็เป็นการบังคับคล้ายๆพวงมาลัยนั่นแหละถ้าจะต้องการไปข้างขวาก็ดึงข้างขวา ชักเชือกข้างขวาชัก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 แล้วก็ตีข้างซ้ายตีบัวที่อยู่ข้างซ้ายให้มาข้างขวานิดนึงเนี้ยมันก็จะมาข้างขวามันก็จะรู้เองเนาะ ก็ แต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะเบรกเนี่ยทำไงแบบลงดอยอย่างเงี้ยมันดอยมันชันอ่ะหรือว่าต้องการที่จะเบรกมีรถมีอะไรมาข้างหน้าเบรกทำไงเราก็จะดึงเชือกบัวก่อนดึงเชือกบัวทั้งสองตัวดึงมาอย่างนี้เลยดึงข้างคอมันเพราะเชือกมัดที่คอใช่ไหมพอดึงปุ๊บมันก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยเขาเจ้านายสั่งให้หยุดแล้วนี่เราก็จะหยุดอย่างเงี้ยก็จะดึงถ้าต้องการให้มันไปแล้วก็จะตีหลังมันตีแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยเป็นการสัญญาณว่าไปสิอย่างเงี้ยมันก็จะไปแต่ถ้าเราต้องการหยุดเราก็ดึงเชือกทั้งสองตัวเลยดึงปุ๊บมันก็จะ หยุดก็จะหยุดแล้วก็เราก็ปล่อยไปแต่ถ้าหากว่าลงดอยดงอะไรที่มันชันมันอะไรใช่ไหมมันไปเร็วเกินไปแล้วก็ตรงนี้ นี่ เนี้ย ดึงอันนี้ต้องมันหย่อนกันไปละเขาต้องเข่งอีกหน่อยหนึ่งนะ ก็จะหย่อนแบบนี้แบบนี้ ดึงอย่างเงี้ยเห็นไหมลองไปดูที่รถเห็นไหมมันก็จะเบรกที่ยางรถ เห็นไหม มันก็จะเบรกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะเสียดสีกับไอ้ล้ออย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็คือการเบรกนั่นเองเพราะฉะนั้นรถ ล้อเกวียนเนี่ยมันก็ค่อยๆลงไหลลงนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเวลาจอดไว้เนี่ยเขาจะต้องเอาหินเอาอะไรมาหนุนเอาไว้ไม่อย่างนั้นเนี่ยล้อมันจะหนุนมันจะหมุนไปก็จะอันตรายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบรถเนาะราชรถโบราณ <laughs> ที่สวยงามแล้วก็ จะมีแบบนี้อยู่ด้วยอันนี้เป็นไม้ค้ำเนาะ ทำไมถึงมีสองขาก็เพราะว่าถ้าหากว่ามีขาเดียวเนี่ยมันอาจจะหมุนแล้วก็ล้มลงได้เพราะฉะนั้นต้องมีสองขานะต้องมีสองขาเพราะมีสองขาแล้วมันไม่ไปได้เห็นไหม มันจะแน่นเลยแต่ถ้ามีขาเดียวเนี่ยอาจจะล้มได้เพราะฉะนั้นต้องมีสองขาแล้วก็ถ้าเวลาจะไปเราก็ดึงขึ้นแล้วก็ชักไอ้นี้ออกแล้วก็เอาไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้ตรงนี้เห็นไหม เก็ตไหมตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเขาก็จะเอาไอ้ง่ามตรงเนี้ยมันเป็นง่ามพอดีเลยเอาง่ามตรงเนี้ยเอามา สอดใส่ตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าเราสอดตรงนี้มันก็จะไหลไปข้างนู้นข้างนี้แล้วก็อาจ จะหมุนอาจจะตกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำตรงนี้เอาไว้พอดีเอาไว้อยู่ตรงนี้เวลามันตกหลุมตกอะไรมันก็นุ่มไงมันก็จะไม่ตกมันก็จะอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ นี่เนาะส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้ ถ้าเวลาบัวมาใช่ไหมเดินเข้ามาปุ๊บเข้ามาตรงนี้เขาก็ถอดตรงนี้ออก ปล่อยตรงนี้เราก็ให้บัว อุ้ยหนัก <laughs> อุ้ย สมมุติอันนี้เป็นบัว <laughs> เป็นบัว ก็เดินมาแบบนี้เดินมาแบบนี้เข้ามาตรงนี้เขาฝึกแล้วเนี่ยเขาจะรู้นะเขาก็จะมาแบบนี้เราก็จับข้างล่างมันขึ้นมา แบบนี้ ใส่แบบนี้ จากนั้นก็ อุ้ยบัวนี่หนักนะ เดี๋ยว ไม่ บัวอย่างนี้ ก็ขึ้นแบบนี้แล้วก็สอดเข้าอย่างนี้ปุ๊บ เรียบร้อย เนี่ย หนึ่งตัวเรียบร้อยถ้าเวลาเราต้อง ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ดึงนี่ออก ชับ นี่บัวก็จะถอดหัวออกนี้แล้วก็ เอาไป นี่ ไปกินหญ้านะไปกินหญ้าแล้วก็พักผ่อน เจ้าของก็จะมาใส่นี้ขึ้น ตรงนี้ก็ถอดได้ เห็นไหมมีรูอยู่ มีรูอยู่ นี่ดูนี้ ก็ใส่อย่างนี้ แบบนี้ นะครับ ก็สวยงามเนาะ มันก็ สวยงามนะเป็นเกวียนเนาะเป็นเกวียนของสมัยโบราณเนาะถ้าใครยัง ไม่เคยเห็นก็ ต้องมาที่ยางปูเนาะถ้าอยากเห็นเนาะอยู่ที่วัดยางปูเป็นโรงเรียนยางปูก็ว่าได้เนาะท่าน ก็ ขอลาไปด้วยภาพของเกวียนนี้เนาะก็ขอสุขสัสดีเจริญสุขเจริญพรครับ